สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Ronron Inter อีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับ สำหรับในตอนนี้จะพาทุกคนไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ข้างๆสนามหลวงครับ สำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร ถือได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกของไทยเราเลยก็ว่าได้นะครับ โดยก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2402 นะครับ แต่เดิมนั้นเป็นพระราชวัง บวรสถานมงคลหรือวังหน้า ค่าเข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสำหรับคนไทย 30 บาท ชาวต่างชาติ 200 บาทนะครับ เมื่อเราซื้อตั๋วแล้วเราก็นำสิ่งของไปฝากไว้ที่จุดบริการฝากสิ่งของนะครับ เพราะว่าสิ่งของต่างๆไม่สามารถนำเข้าไป ภายในพิพิธภัณฑ์ได้นะครับ ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ลานกว้าง ตรงด้านหน้า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ เมื่อเราฝากสิ่งของแล้วเราก็เดินมาจุดนี้ก่อนนะครับ เพื่อชม มุมกว้างของ พิพิธภัณฑสถานนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็น พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะครับ ครับจุดแรกก็เป็นศาลาลงสงฆ์นะครับ อยู่ตรงประตูทางเข้าเลยนะครับ ศาลาลงสงฆ์นี่ก็เป็นศาลาทรงไทยที่มีความ วิจิตรสวยงามมากเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะเดินไปจุดต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณทางเดินเข้าไปภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ ข้างๆก็จะมี ป้ายบอกประวัติอาคารแต่ละที่นะครับ ให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา ครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าบันพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะครับ สวยงามมากเลย พระนารายณ์ทรงปืนครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ โดยรอบนะครับ ครับบริเวณ ประตูทางเข้าพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะครับ ห้ามถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็ถ่ายรูปห้ามมีแฟลชนะครับ ก็เลยถ่ายภาพนิ่งนะครับมาให้ ทุกคนได้ รับชมกันครับด้านในสวยงามมากครับ มีพระพุทธสิหิงค์นะครับพระพุทธรูปสำคัญ ในประเทศไทยของเราประดิษฐานอยู่นะครับแล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากเลยนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะเดิน ต่อไปที่พระตำหนักแดงนะครับ ตอนนี้ก็พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์กำลังอยู่ในช่วง บูรณะซ่อมแซมนะครับ อันนี้ก็เป็นปืนใหญ่สมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ครับ ตรงด้านหน้า พระตำหนักแดงจะมีต้นมะม่วงต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งมีอายุกว่า100ปีนะครับแล้วก็ยังออกผลอยู่นะครับในทุกๆปีในปัจจุบันนะครับ บริเวณพระตำหนักแดงครับ เป็นอาคารทรงไทย ที่สวยงามมากนะครับแล้วก็มีประวัติความเป็นมายาวนาน
ดิฉันไหว้เจ้าค่ะ พระตำหนักแดงที่ท่านยืนอยู่นี้ เป็นเรือนไทยที่มีอายุมากกว่า 240 ปี ปัจจุบัน พระตำหนักแดงเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
ครับข้างๆพระตำหนักแดงจะมีศาลาหลังหนึ่ง ที่สวยงามมากเลยนะครับนั่นก็คือศาลาสำราญมุขมาศ เป็นศาลาทรงไทย ที่มีความงดงามมากเลยนะครับ ข้างๆศาลาสำราญมุขมาศ ก็จะเป็นอาคาร หมู่พระวิมานนะครับ บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครครับ ครับอาคารหมู่พระวิมานครับ ภายในจะแสดง ศิลปะเอกลักษณ์ความเป็นไทยไว้มากมายเลยครับ แต่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบริเวณ ด้านในอาคารหมู่พระวิมานนะครับ เมื่อเราออกมาจาก อาคารหมู่พระวิมานแล้วเราก็จะเดินไปที่ โรง ราชรถนะครับ ครับสำหรับโรงราชรถก็เป็นสถานที่ เก็บ ราชรถในพระราชพิธีต่างๆนะครับ ไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ จากนั้นเราก็ออกมาจากโรงราชรถแล้วก็ชมบริเวณ โดยรอบ ของพิพิธภัณฑสถานนะครับ ซึ่งมีความงดงาม เป็นระเบียบสวยงามนะครับสมกับเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ ซึ่งเป็น เอกลักษณ์แล้วก็เป็น ที่เชิดหน้าชูตาของประเทศไทยของเราครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะเดิน กลับไปที่ประตูทางเข้านะครับ ก็นำบรรยากาศ ทางเดินกลับนะครับ ให้ทุกคนได้ รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เห็นถึงความ สวยงามของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติของเรานะครับ ครับเราก็จะเดินทางกลับนะครับ ก็ผ่าน อาคารหมู่พระวิมานนะครับ ซ้ายมือก็เป็น พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะครับ อยู่ในช่วงบูรณะซ่อมแซมนะครับ ครับ ขวามือก็เป็นศาลาสำราญมุขมาศ ตรงนี้ก็เป็นพระตำหนักแดงนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ